บอกสามีตัดหญ้าที่เพิ่นเอามาปลูกไว้ออกให้ เพิ่นก็บ่ตัดจักเทื่อค่ะนี่ บาดสุดท้ายเจ้าของอดบ่ได้ มันฮกหลาย ได้ตัดเอาบัดนี้ โอ้ย เมื่อยแอ้แล้ว ตัดทันแล้ว เดี๋ยวสิตัดออกให้มันแล้ว เพิ่นกลับมา มาเห็นตัดออกแล้วก็ เอ้า แล้วแต่สิเมี้ยนเอาตั๊วบัดนี้ ปานตัดอ้อยเอาโลด ต้นใหญ่เลยก็ได้ หญ้าอิหยังบุ ลืมชื่อแล้ว อิหยังเนาะ อันนี้มันหญ้าหยังเนาะ เอ๊ะ ลืมเนาะ มื้อนั้นถามเพิ่นแล้วก็ลืม
จริงๆ แล้วที่หม่องนี้เนาะค่ะ มันเป็นที่ที่เอาไว้สำหรับปลูกผัก ปกติทุกๆ ปีก็สิปลูกผักตรงนี้ แต่ว่าปีนี้นี่คุณสามี ตอนต้นปีนี่คุณสามีเพิ่นก็เลยว่า สิมาขอเพาะปลูกหญ้าหม่องนี้ ก็คือว่าสิเอามาเพาะซื่อๆ เพาะพอต้นมันใหญ่แล้วแล้วก็สิเอาไปปลูกหม่องอื่น คล้ายๆ กับว่าเพิ่นสิเอามาทดลองปลูกเบิ่งจั่งซี้นะคะ ก็เลยคุยตกลงกัน ทางเฮานี่ก็บอกว่าปลูกได้ ปลูกได้ แต่ว่าถึงเวลาฉันปลูกผักนี่เธอต้องเอาออกให้ฉันเด้ เพิ่นก็ว่าได้ ได้ เพิ่นก็เอามาเพาะไว้นี่สองสายพันธุ์ค่ะ อันหนึ่งต้นบ่สูงคักปานใด แต่ว่าอันนี้นี่ต้นมันสูงคัก ใหญ่คัก คันเบิ่งจั่งใดจั่งหนึ่งนี่ก็สิว่าแม่นต้นอ้อยพู้นล่ะ ฮอดปลายปีกำลังเข้าสู่หน้าหนาวหว่างหั้นนี่เนาะค่ะ บ้านเมืองเพิ่นปลูกผัก เจ้าของก็บ่ได้ปลูกนำหมู่แหม เพราะว่ามาติดหญ้าที่อั่นคุณสามีเอามาเพาะไว้นี่ล่ะค่ะ บอกเพิ่นเอาออกให้มื้อใดเพิ่นก็ว่าสิเอาออกให้ บอกมื้อใดก็มีแต่บอกว่าสิเอาออกให้ ก็ผ่านมื้อผ่านเว็นผ่านไปผ่านมา แต่ว่าต้นหญ้าก็อยู่คือเก่า งามขึ้นกว่าเก่า งามไปเรื่อยๆ นอกจากสิบ่ได้ปลูกผักแล้ว เฮือนฮกพร้อมค่ะ เหลียวไปเหลียวมาก็โอ้ย ฮกหูฮกตา ฮกไปฮกมาก็อดบ่ไหวซั้นละบัดนี้เฮา ก็เลยจำเป็นก็เลยได้ลงมือตัดเองค่ะ
เสร็จเรียบร้อย หม่องหั้นตะกี้มันเป็นต้นบักพริกเด้อค่ะ มันก็บ่ได้เข้าไปหดน้ำเนาะ บัดนี้เหี่ยวหมดแล้ว อันนี้ต้นบักนาว ก็สิได้เคลียร์ไปให้มันแจ้งหูแจ้งตา โอ้ย เรียบร้อยค่ะ ตัดไว้แล้ว แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่เมี้ยนก็สิแม่นเฮานี่ล่ะได้เมี้ยนเอาอีกนี่ ตัดออกแล้วมันก็สิแจ้งสิโล่ง เคียงหูเคียงตา เป็นบ่ ผู้หญิงสิเป็นคือกันล่ะ เห็นแล้ว โอ้ย มันก็เฮ็ดยากเนาะ ก็เลยบ่อยากเฮ็ด เมื่อย ตัดยากกะด้อ ว่ามันสิคือตัดอ้อยนี่ล่ะติ เบิ่งทรง